เฮ้เลย
อันยองสวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในช่อง IKKHIW NK Channel กันอีกแล้ว และในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม LoL Wild Rift นั่นเอง ซึ่งวันนี้ทุกคนเขาก็จะมาเล่นน้องเซราฟีนนั่นเองนะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นตัวหลักของเขาแล้วทุกคนเป็น main หลักของเขานั่นเอง ซึ่งเขาเนี่ยชอบมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็โหดมากๆเหมือนกัน และยังน่ารักอีกด้วย และถ้าเกิดพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มกันเลย เข้าเกมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน วันนี้ทุกคนเราก็จะมาเล่นเป็น mage เลนกลางนั่นเอง แต่ว่าน้องเซราฟีนเนี่ยก็สามารถเอาไปเล่น support ได้เหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเป็น mid lane กันนั่นเองนะทุกคน ดูเหมือนว่าตานี้เราจะเจออารีนั่นเองนะทุกคน
สวัสดีค่ะรุ่นพี่อารี
จะไปไหนก็ไปฉันไม่อยากยุ่งกับเธอ
ถ้าแบบนี้โอ้ยไม่นะเราไม่ลองผิดช้า เฮ้ยอีกนิดเดียวจะตายแล้วอะทำไม
ตอนนี้ป่ากำลังเอามันม่วงหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยกันเลย เอาล่ะ มาช่วยแล้วแป๊บหนึ่งนี่เนี่ยเอาไป โอเค แฟดอ่ะ แล้วก็กดเกาะให้แบบสวยๆอ่ะ เดี๋ยวเขารีบตีเดี๋ยวมันจะมาแย่งอ่ะตีนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยมันมาละ ล็อกขา จัดการมันป่าจัดการจัดการ เฮ้ย เดี๋ยว ระวัง เฮ้ย แจ็คมา หนีเร็ว หนี หนีก่อน เร็วๆ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอะตายอีกแล้วเหรอ วิญญาณชนีตายโหงจุติแล้วค่ะ รีบไปฟาร์ม creep เลนกลางดีกว่า เอ้ย ลืมไปเขาเรียก minion นี่นา นี่ลืมจริงๆเลยผิดเกมบ่อย เดินช้าจริงๆเลย เซราฟีนี่ไม่ได้ตั้งใจ นี่เนี่ยเจ้าพวก creep นี่แน่ นี่เนี่ยเอาไป นี่ มาช่วยกันตีป้อมกลางกันเถอะเพื่อนๆ อ่า นี่ จัดการพวก creep ก่อน อ่านี่แน่ นี่แน่ นี่ เอาไปอีกหนึ่งดอก นี่ โอเค มาปล่อยมันม่วง ช่วยกันตี ป้อมพังเรียบร้อย แล้วตอนนี้เหมือนว่าเลนล่างเนี่ยจะโดนนะทุกคน งั้นเราไปรีบจัดการมันกัน ไปเร็วป่าเร็วไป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 เร็วเงียบๆไปจุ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  โอเคมาแล้ว ล็อกขาไปปา skill ร้องเพลง บางอาจมาทำป้อมฉันก็ตุยไปซะ ปะไปตีมังกรกันเถอะ เพื่อนบอกให้ตีมังกรเร็วปะปะก่อนไปตีมังกรขอฟาร์ม creep ก่อนเถอะ ตอนนี้ตังก็จะไม่ค่อยมีแล้ว อ่า ฟาร์มนี่แน่ นี่แน่เจ้าพวก creep ไปซะ ดูเหมือนตรงนั้นกำลังจะโดนบวกกันอยู่ เราต้องรีบไปช่วยแล้วทุกคนไปเร็ว ไป นั่นแหละ จัดการมัน เอาไปเลยป่านั่นแหละ จัดการ อาลี่อ้าวไปหืมกระเด็น โอเค ไม่โดน ข้างหลังก็ได้ นี่จัดการมันเร็วๆ เร็ว นั่นแหละ ไป ulti ไม่ตาย มันไม่ตาย นั่นแหละ อุ้ย เวนตรงนี้ เวนอยู่ตรงนี้ จัดการมันเลย นี่แน่ ไม่มีใครตายเลยเหรอเนี่ย โอ้ my god เฮ้ย อาลี อาลีข้างหลัง ระวังเด้อ ระวัง อ้าว มีคนไปตีแล้ว โอเค นี่เนี่ยเจ้ามังกร นี่เนี่ย นี่เน่ตายสักที นี่ นี่เนี่ย นี่เน่มาเร็ว มาช่วยตีมังกรกัน นี่เน่เอาไปอีกสักดอก นี่เน่ นี่เน่ไม่ตายสักที อืม นี่ เอาไป นี่เน่โอเค เรียบร้อย กลับบ้าน แล้วก็มีโจทย์กันแล้วครับท่าน พวกนี้นี่สรรหาเรื่องจริงๆเลย โอเค นี่จัดการพวกมัน อุ้ย โดนดึง นี่เน่ นี่เน่จัดการ ล็อกขาไปหนึ่งที แล้วก็กด skill แบบสวยๆ จากนั้นก็ ulti เออ ulti ว่าวอะขอโทษที อ่ะ ตี creep ไปก่อนละกัน อืมอืมเผลออีกแล้ว ลืมไปว่ามันเรียกว่า minion นี่เผลอบ่อยจริงๆ ผิดเกมแบบนี้สลับเกมกันเลยไหมล่ะ ไหนๆก็ไหนๆเธอปาอีเวอรีน ไปจัดการเลนกลางกันเถอะ ตีป้อมมันให้พังไปเลย โอเค อ่ะ นี่เอาป้อมนี้พังก่อน นี่ นี่เน่ นี่เน่ นี่เน่โอเค minion มา จากนั้นจัดการมัน โอเค เรียบร้อย เรียกถูกสักทีกว่าจะเรียกถูก อืม จัดการ เอาอีกป้อมหนึ่งอ่ะ โอเค นี่ จัดการมันเลย ตีป้อมมันให้พังไปเลย ไม่มีใครมากัน อุ้ย มันมาแล้ว ถอยก่อน ถอย ถอย นี่นี่ถอย ล็อกขาไป เอาไม่โดน เดี๋ยว หนีก่อน อีฟ อีฟ ใจเย็นๆเด้อ ใจเย็นๆทำไมป่าเราซ่าจังวะ ตาย ตาย เออ นั่นแหละ ตาย ล็อกขาไปก่อน แล้วก็ใส่เกราะแบบสวยๆ นี่เนี่ย เอาไป นี่ โอเค ถอย ถอยก่อน โอเค แล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องไปซื้อของช้อปปิ้งก่อน มีคนจะมาแย่งมังกร เราจะต้องดักมันก่อน โอเค ไหนดูซิใครจะมา อารีเหรอ โอเค นี่ โอ้ไม่โดน แล้วก็ร้องเพลง
ใช่
เย่ค่ะอารีได้แล้ว ถือว่าเป็นการเอาคืนนะกันตอนต้นเกมน่ะ ได้เวลาตีมังกรต่อ อ่ะ ตี นี่แน่ นี่แน่แล้ว แล้วป่าไปไหน ป่าตาย อ๋อ ลืม ป่าตายนี่หว่า ลืมเฉยเลย ดูเหมือนเลนล่างเขาจะมีประเด็นกันอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะ
แป๊บหนึ่งนะคะเซราฟีนกำลังไปค่ะ นี่เจ้าเวนมานี่เดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ให้แกไปหรอก
ได้เวลาแล้วสามสาวลุมมันจัดการมันเลย ไม่ได้ดั่งใจอะแฟดเลยละกัน นี่แล้วก็อีกทีไป นั่นแหละจัดการนั่นแหละได้คิวแบบสวยๆ งงเหมือนกันได้คิวได้ยังไงก็ไม่รู้ปาเถอะทุกคนปาไปตีรุ่นพี่มันม่วงกันเถอะ นี่เนี่ยเจ้ารุ่นพี่มันม่วง เคยฟังหรือเปล่าเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง
ก็บอกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าแฟนไว้นาหัว เสียงก็เหมือนหมานั่งขี้ไปขี้ อ้าวคุณมิสฟอร์จูนเคยโดนตบหรือเปล่าคะ ไม่เคยแล้วจะทำไม สักครั้งคงไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ดูเหมือนเขาบวกกันอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ ไปเร็ว เราจะต้องไปร้องเพลงแล้วล่ะ โอเค ได้เวลาร้องเพลง
ใช่
อุ๊ย ได้คิวด้วยเหรอเนี่ย ตายได้ไงวะงง เฮ้ย เซราฟีนฝั่งนั้นเขาเอาป้อมบนน่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรหรอก เราป้อมล่างนี่แหละ นั่นแหละ จะได้พังทีเดียว เพราะว่าป้อมกลางก็พังแล้ว ป้อมล่างพังก็คือดีแล้ว เดี๋ยวไปหล่อยป้อมบนทีเดียว โอเค นี่พังไปซะ โอเค เรียบร้อย ได้เวลาที่เราจะต้องไปต่อ โอเค เคลียร์ creep เอ้ย minion นี่ว่ะ ลืมอีกแล้ว โอเค จัดการมัน โอเค เซราฟีนตายแล้ว <laughs> โดนฟิโอล่า นั่นแหละ ต่อต่อไปเรื่อยๆ เอ้ย ระวัง ป้อม นั่นป้อม hello ใจเย็นๆนะ เฮ้ย กลับบ้านไปซื้อของก่อน ได้หนังสือกับไม้ตีหัวหมามาแล้ว โอเค ขอไปซื้อของก่อนนะ แล้วครับท่าน เลนบนเขาบวกกันอีกแล้วครับท่าน จะไม่คิดจะพักกันหน่อยหน่อยเลย โอเค กำลังไปอีกแป๊บหนึ่งนะ เซราฟีนนี่เดินช้ามากเลย อยากจะปาเวทีทิ้งแล้วก็เดินไปเองมากเลย เนี่ยไม่ได้ทันใจเลย โอเค รีบเดิน ไปไปไป โอเค เดิน ไม่ได้เดินนะ โยก เขาเรียกว่าโยก โยกไป อุ้ย อยู่กันเต็มเลย ได้เวลาร้องเพลง
ใช่
ได้คิวแบบสวยๆ นั่นแหละ โอเค อุ้ย เซราฟีน ขอจัดการเซราฟีนหน่อยได้ไหม มันมั่นหน้า ขอจัดการนั่นแหละ เรียบร้อย ได้ double kill ไปด้วยแบบสวยๆเลยแก เอาเถอะตีป้อมกันเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไม่ได้ชนะ เดี๋ยวเราจะแพ้แทน โอเค รีบตีป้อมมัน จัดการ จัดการ โอเค ตีไป เอ้ย แจ็ค แจ็คมันมา โอเค minion รีบเข้า ตีป้อมมันเลย ตีป้อมมันเลยลูก อย่างนั้นแหละ สวย เย้ ชนะแล้ว ก็เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ทุกคนที่เขาเนี่ยมาเล่นน้องเซราฟีนนั่นเอง ส่วนใครที่อยากให้เขาเนี่ยเล่นเกมอะไรหรือตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะทุกคน และอยากจะบอกว่าตอนนี้เขาเปิดให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ คิว แอนด์ เอ มาได้เลยนะทุกคน เพราะเขาเนี่ยก็ใกล้ที่จะทำ คิว แอนด์ เอ แล้วเหมือนกันนะทุกคน ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับเขาด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เฮ้เลย